ที่หน้าศาลริชชีก็ยังยืนกรานกับลักษมีว่าเขาไม่ได้สนใจเธอและเดินจากไปลักษมีเห็นรถยนต์คันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วและจะชนเขาจึงได้ตะโกนเรียกแล้ววิ่งไปดึงเขาให้พ้นจากเส้นทางเธอถามว่าถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาจะทำอย่างไรเขาบอกให้เธอไม่ต้องสนใจเขาเธอบอกเธอสนใจและยอมรับเขาเป็นสามีแม้ว่าเขาจะไม่ยอมรับเธอก็ตามที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยทุกคนก็นั่งอยู่ที่ห้องโถงมาริชกามาที่นั่นถามถึงเขาอยู่ที่ไหนนีลามบอกว่าอีกสักพักพวกเขาควรจะโทรหาริชีเพื่อรับฟังข่าวดีว่าทั้งสองหย่ากันแล้วหรือไม่อาฮาน่าเดินลงบันไดมาในชุดสาลีสีแดงคาริชมามองอาฮาน่าด้วยความไม่พอใจถามว่ามันเป็นชุดสาลีของรัศมีใช่หรือไม่ทุกคนตกใจที่ได้ยินอาฮาน่าบอกเธอต้องการจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเรียบง่ายเหมือนกับรัศมีมาริชกาต่อว่ารัศมีว่าเป็นคนที่ตีสองหน้าอาฮาน่าไม่พอใจบอกให้มาริชกาหยุดพูดเธอไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรแต่ว่าวันนี้รัศมียังคงเป็นพี่สะใภ้ของเธออยู่มาริชกาไม่ได้เป็นสมาชิกในบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำคาริชมาบอกอาฮาน่าว่ารัศมีไม่คู่ควรกับที่นี่และทุกคนอาฮาน่าคิดว่าเธออยากจะบอกทุกคนว่ารัศมีนั้นกำลังช่วยรักษาชื่อเสียงของบ้านหลังนี้เอาไว้มาริชกาผละไปอาฮาน่าคว้าโทรศัพท์เธอคืนมาจากคาริชมาและเดินไปทุกคนรู้สึกแปลกใจกับพฤติกรรมของอาฮาน่าริชีกับรัศมีเข้ามาในศาลรัศมีปล่อยให้ริชีเดินไปก่อนและแอบโทรหาอาฮาน่าอาฮาน่าบอกว่าเธอจะไปคุยโทรศัพท์กับรัศมีที่ห้องเธอและวางสายริชีคิดว่าเขาจะต้องไม่ปล่อยให้รัศมีเล่นกับความรู้สึกเขาเขาสงสัยว่าเธอแค่แกล้งทำเป็นรักเขาหรือไม่รัศมีคิดว่าทุกอย่างที่เธอทำลงไปก็เพื่ออาฮาน่าและเพื่อชื่อเสียงของครอบครัวเธอภาวนาให้พ่อแม่โกตัมยอมรับเรื่องที่อาฮาน่าท้องก่อนที่เธอจะไปพบผู้พิพากษาริชีเดินมาหาเธอบอกว่าเขาลืมแฟ้มเอกสารไว้ในรถอาน่ากลับมาที่ห้องเธอโทรหารัศมีแต่ก็ติดต่อไม่ได้เธอโทรหาริชีเพื่อจะบอกความจริงกับเขาแต่แล้วก็นึกได้ว่ารัศมีเคยห้ามไว้เพราะริชีจะต้องโกรธมากคาริชมาเข้ามาหาอาน่าถามว่าเกิดอะไรขึ้นอาน่ารู้สึกคลื่นไส้จึงวิ่งไปห้องน้ำคาริชมาแอบหยิบโทรศัพท์ที่วางอยู่บนเตียงขึ้นมาดูพบว่าอาน่าโทรหารัศมีหลายสายจึงได้สงสัยอาน่าออกมาจากห้องน้ำคาริชมาก็ถามว่าเป็นอะไรทำไมถึงได้อาเจียนอาน่าโกหกว่าเธอออกไปข้างนอกกับโกตัมเมื่อเช้านี้เธอคงจะกินของทอดมากเกินไป โซเนียก็มาตามอาฮาน่ากับคาริชมาไปห้องโถงเพราะครอบครัวคุชราชเดินทางมาถึงแล้วอาฮาน่าหวังว่าโกตัมจะบอกความจริงกับพ่อแม่เขาแล้วพวกเขาจะยอมรับเธอที่ห้องโถงครอบครัวโอเบอรอยให้การต้อนรับครอบครัวคุชราชกับแขกคนอื่นๆโกตัมก็ทักทายทุกคนพวกเขานั่งคุยกันที่โซฟาพวกคนรับใช้ก็เอาขนมหวานมาเสิร์ฟครอบครัวคุชราชกินขนมหวานรู้สึกแปลกๆพวกเขารู้ว่าลัศมีไม่ได้เป็นคนทำถามว่าลัศมีอยู่ที่ไหนวิเรนดาบายเบียงว่าฤชีกับลัศมีออกไปทำธุระสำคัญแม่ของโกตามถามถึงอาฮานาคาริชมาบอกเดี๋ยวอาฮานาก็ลงมาเพราะอาฮานาดูวิตกกังวลตั้งแต่เช้าแม่ของโกตามบอกว่าโกตามเองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันเธอสงสัยว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นระหว่างทั้งสอง โซเนียก็พาอาฮาน่ามาที่ห้องโถงครอบครัวกุชราชชื่นชมเธอบอกว่าเธอนั้นดูเหมือนลัศมีลัศมีกับริชีเข้ามาในห้องทำงานของผู้พิพากษาหญิงผู้พิพากษาถามว่าพวกเขาได้คุยกันมาแล้วหรือยังริชีบอกเขากับเธอนั้นไม่มีอะไรจะต้องคุยกันแล้วผู้พิพากษาบอกถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นการง่ายสำหรับเธอที่จะตัดสินเรื่องของพวกเขาที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยโกตัมกับอาฮาน่านั่งข้างกันบนโซฟาแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่มาร่วมงานนีลามบอกให้นักบวชเริ่มทำพิธีได้อายุธออกมาแต้มตีลักที่หน้าผากให้อาฮาน่ากับโกตัมนักบวชบอกให้แม่ของเจ้าสาวป้อนขนมหวานให้คู่บ่าวสาวคาริชมาขอให้นีลามไปทำพิธีนีลามออกมาป้อนขนมหวานให้อาน่ากับโกตัมคาริชมามอบของขวัญให้โกตัมครอบครัวกุชราชเสนอให้ทำพิธีสวมแหวนมั่นเลยแต่ดาดีบอกทุกคนจะต้องดูการแสดงเต้นรำของเธอก่อนครอบครัวกุชราชตอบตกลงโกตัมกับอาน่ามองหน้ากันอย่างวิตกกังวลที่ห้องทำงานผู้พิพากษาหญิงเธอถามริชีกับลัศมีว่าทำไมพวกเขาถึงมาพบเธอช้าริชีบอกลัศมีไม่ค่อยสบายเขาจึงได้พาเธอไปโรงพยาบาลจึงทำให้พวกเขามาล่าช้าลัศมียืนยันว่าเป็นความจริงทั้งสองก็เริ่มทะเลาะกันอีกครั้งผู้พิพากษาบอกเธอจะไปพักกลางวันก่อนแล้วกลับมาพบกับพวกเขาใหม่ลัศมีดีใจคิดว่าเธอจะได้มีเวลาที่จะพูดคุยกับอาฮานาที่ครอบครัวโอเบอรอยการเต้นรำของดาดีอายุจบลงอาฮาน่าลองโทรหาลัศมีอีกครั้งแต่ก็ติดต่อไม่ได้ดาดีบอกให้อาฮาน่ากับโกตัมเต้นรำด้วยกันเพราะมันเป็นวันของพวกเขา ที่ศาลริชชีกับลักษมีออกมาข้างนอกริชชีบอกว่าเขารู้สึกหิวลักษมีบอกให้เขาไปหาอะไรกินที่ร้านอาหารใกล้ๆเขาบอกให้เธอไปกินด้วยไม่อย่างนั้นเธอก็จะมีอาการแบบเมื่อเช้าอีกเธอบอกให้เขาไม่ต้องสนใจเธอแต่เขาก็ยังยืนกรานเธอบอกให้เขากินก่อนส่วนเธอจะคุยโทรศัพท์และจะตามไปริชชีเดินจากไปลักษมีโทรหาอาฮาน่าแต่อาฮาน่าไม่รับสายที่ครอบครัวโอเบอรอยการเต้นรำของโกตั้มกับอาฮาน่าจบลงโซเนียถ่ายรูปรวมทุกคนในครอบครัวเอาไว้ดาดีบอกว่าทุกคนอยู่พร้อมหน้ากันที่นี่ยกเว้นริชชีกับลักษมีโซเนียบอกทุกคนว่าเธอจะโพสต์รูปถ่ายครอบครัวลงในโซเชียลมีเดียแต่อาฮาน่าห้ามไว้แม่ของโกตั้มสงสัยอาฮาน่าบอกว่าเธออยากจะให้งานนี้มีความเป็นส่วนตัวคาริชมาถามโซเนียว่าเกิดอะไรขึ้นโซเนียบอกว่าอาฮาน่าไม่ยอมจะให้เธอโพสต์อะไรในงานมั่นลงในโซเชียลมีเดียแต่เธออัปโหลดวิดีโอที่อาฮาน่าเต้นรำกับโกตั้มไปแล้วคาริชมาบอกให้โซเนียไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้นีลามถามเวเรนดาว่าริชียังไม่กลับมาอีกหรือเวเรนดาบอกว่าริชีน่าจะยังคงอยู่ที่ศาลนีลามสงสัยว่าทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนี้เมื่อเธอโทรหาริชีแล้วเธอก็บอกกับทุกคนว่ามันเป็นเวลาพักของผู้พิพากษาและหลังจากนั้นมันจะเป็นเวลาของการทำเรื่องเอกสารอาน่าได้ยินว่าการหย่าของริชีกับลักษมียังไม่เสร็จสมบูรณ์เธอดูโทรศัพท์พบว่าลักษมีโทรหาเธอแต่เธอไม่ได้รับสายโกตั้มมาถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่อาน่าบอกเธอให้เขาบอกความจริงกับพ่อแม่แต่เขาก็ไม่ทำอย่างนั้นตอนนี้ความสัมพันธ์ของลักษมีกับริชีกำลังจะจบลงเพราะเรื่องของพวกเขาและมันทำให้เธอวิตกกังวลโกตั้มบอกเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ตอนนั้นถาดอารตีร่วงตกพื้นแม่ของเขากลัวเพราะมันเป็นลางร้ายเขาจึงไม่กล้าที่จะพูดออกไป พ่อแม่ของโกตั้มเห็นโกตั้มคุยกับอาฮาน่าก็สงสัยอาฮาน่าลองโทรหาลักษมีอีกครั้งก็ติดต่อไม่ได้เธอก็โยนโทรศัพท์ทิ้งลงบนโซฟาด้วยความไม่พอใจทุกคนเห็นก็แปลกใจโกตั้มมาถามอาฮาน่าว่าทำไมเธอถึงได้อารมณ์เสียโกตั้มบอกอาฮาน่าพยายามโทรหาลักษมีแต่ติดต่อไม่ได้นีลามาบอกให้อาฮาน่าไม่ต้องสนใจลักษมี มาริชกามาบอกให้อาน่าไปเริ่มทำพิธีสวมแหวนมั่นต่อมาโกตัมกับอาน่ากลับมานั่งที่โซฟามาริชกาถามอาน่าว่าทำไมเธอถึงได้ดูวิตกกังวลคาริชมาบอกให้อาน่าลืมรัศมีไปก่อนแม่ของโกตัมบอกว่าถ้าอาน่าต้องการจะคุยกับรัศมีก็ควรจะปล่อยให้อาน่าคุยนีลามบอกความจริงแก่ครอบครัวคุชราชว่าวันนี้ริชีกับรัศมีไปที่ศาลเพื่อจะหย่ากันและเธอไม่ต้องการที่จะปิดบังเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการหย่านี้คาริชมาก็กลัวนีลามบอกเรื่องรัศมีท้องให้กับครอบครัวคุชราชฟังพวกเขาอาจจะยกเลิกการมั่นนี้ก็เป็นได้เวเรนดากับคาริชมาบอกให้นีลามอย่าเพิ่งพูดถึงการหย่ารัศมีในตอนนี้นีลามบอกเธอเห็นว่าครอบครัวคุชราชจะเกี่ยวดองกับเธอแล้วพวกเขาก็ต้องรู้เรื่องนี้เข้าสักวันดังนั้นเธอจึงไม่ต้องการที่จะปิดบังอะไรเธอบอกว่ารัศมีเป็นภรรยาของริชีแต่ก็กลับไปท้องกับบาวินเดอร์อดีตคนขับรถของพวกเขาครอบครัวคุชราชได้ยินก็ตกใจนีลามบอกว่าสิ่งที่รัศมีทำนั้นมันน่าเกลียดเกินกว่าที่เธอจะพูดออกมาได้แม่ของโกตามบอกว่าเธอไม่อยากเชื่อเลยและรัศมีก็ไม่ควรได้รับการให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาริชกาบอกให้นีลามทำพิธีต่อไปแม่ของโกตัมเห็นด้วยอาน่ากับโกตัมก็นั่งวิตกกังวลไม่รู้จะทำอย่างไรดีมาริชกายื่นแหวนมั่นให้อาน่าอาน่ารีรอทุกคนบอกให้เธอสวมแหวนให้โกตัมอาน่าลุกขึ้นปฏิเสธบอกว่าเธอไม่ต้องการจะมั่นและได้วิ่งออกไปจากบ้านที่ร้านขายอาหารข้างทางใกล้ศาลริชีถามรัศมีว่าเธอจะกินอะไรเธอบอกเบอร์เกอร์มังสวิรัติกับซอสเผ็ดๆเขาบอกว่าถ้าเธอกินเข้าไปเขาคงจะต้องพาเธอไปโรงพยาบาลอีกเป็นแน่ทั้งสองก็เริ่มทะเลาะกันอีกครั้งริชีจึงได้สั่งมาสองที่และนมสองแก้วเมื่ออาหารถูกนำมาเสิร์ฟริชีก็ขอเปลี่ยนเมนูเป็นขนมขบเคี้ยวที่ไม่เผ็ดแทนรัศมีสงสัยเพราะเขาชอบกินเผ็ดริชีบอกเขากินอะไรก็ได้ที่เขาต้องการรัศมีเลื่อนจานของเธอให้เขาบอกว่าที่เธอสั่งแบบนี้เพราะเธอรู้ว่าเขาชอบกินเผ็ดริชีปฏิเสธเขานั่งรออาหารและหยิบแก้วดมของรัศมีขึ้นมาดื่มรัศมียิ้มและดื่มแก้วเดียวกับริชี ที่บ้านครอบครัวโอเบอรอย ราโนเนฮาและชาลูอยู่ที่ห้องโถงเห็นเหตุการณ์ที่อาฮาน่าวิ่งไปจากงานมั่นราโนบอกให้ชาลูไปหาของกินมาให้เธอชาลูเดินจากไปราโนบอกเนฮาว่าเป็นโอกาสดีที่งานมั่นหยุดชะงักบอกให้เนฮาไปหว่านเสน่ห์ให้โกตัมเพราะเขาเป็นคนรวยนีลามเหลือไปเห็นราโนกับเนฮาก็ไม่พอใจถามว่าใครเชิญมาดาดีบอกว่าเป็นคนเชิญราโนมาเองนีลามก็ต่อว่าราโนราโนบอกพวกเธอเพิ่งจะมาถึงที่นี่ได้ไม่นานบอกให้นีลามระมัดระวังการพูดจากับแขกคาริชมาไม่พอใจชาลูกลับมาหาราโนนีลามเห็นชาลูถือถ้วยใส่อาหารมาจึงได้ต่อว่าชาลูว่าไม่มียางอาย วเรนดาห้ามปรามนีลามราโนก็ต่อว่านีลามบอกว่าที่อาฮาน่าหนีไปคงเป็นเพราะอาฮาน่านั้นรักผู้ชายคนอื่นอยู่ต่อมาราโนเนฮาและชาลูเดินออกมาที่หน้าบ้านครอบครัวโอเบอรอยเนฮาบอกเธอไม่รู้ว่าลัศมีทนอยู่กับครอบครัวนี้ได้อย่างไรราโนบอกเธอจะไม่ปล่อยให้ครอบครัวโอเบอรอยไว้เพราะพวกเขาดูหมิ่นเธอเธอบอกให้เนฮากับชาลูไปเรียกรถสามล้อเธอเดินมาที่บริเวณจอดรถของบ้านและพบบาวินเดอร์บาวินเดอร์บอกราโนว่าเขาจะแต่งงานกับลัศมีเพราะวันนี้ลัศมีจะหย่ากับริชชีแล้วเธอจะได้เงินค่าเลี้ยงดูมากมายเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างราชาที่ห้องทำงานผู้พิพากษาหญิงเธอบอกริชชีกับลัศมีว่าเธอต้องการจะให้ความสัมพันธ์พวกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่การตั้งครรภ์ของลัศมีได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างพวกเขาไม่เข้าใจถึงคุณค่าความรักแต่พวกเขาเข้าใจเมื่อต้องแยกจากกันลัศมีนึกถึงความทรงจำคิดว่าเธอรักเขามากเธอต้องการจะอยู่กับเขาเพื่อช่วยชีวิตเขาแม้ว่าเขาไม่ต้องการอยู่กับเธอก็ตามผู้พิพากษาบอกว่าเธอไม่สามารถให้เวลาพวกเขาได้อีกแล้วเธอถามว่าพวกเขามีอะไรจะพูดหรือไม่ก่อนที่เธอจะประกาศคำตัดสินลัศมีสงสัยทำไมอาน่าถึงยังไม่โทรหาเธอสักทีผู้พิพากษาประทับตราลงบนเอกสารคำตัดสินและเซ็นชื่อเธอบอกเธอไม่คิดว่าลัศมีจะทำอะไรที่ไม่ดีแบบนั้นแต่กระบวนการศาลต้องพิจารณาจากหลักฐานและไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกดังนั้นเธอจึงขอตัดสินว่าความสัมพันธ์ของริชีกับลัศมีสิ้นสุดลงแล้วอาน่ามาที่นั่นบอกให้ผู้พิพากษาหยุดการตัดสินก่อน